สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะมาพาตามแนวทางของบ่าวสารคาม เป็นตัวเลขฮานอยเด้อค่ะ เป็นเลขฮานอย แนวทางสามนอย แนวทางสามนอย งวดวันที่ 24 กันยา 67 เมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ฮานอยเข้าที่ตัวเน้น เข้าที่ 54 ตัวเน้นนะคะ วันนี้มาแล้วนะ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ เนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาลงไปแล้วเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนา ลงไปให้แล้วเด้อ เดี๋ยวขอเพิ่มแนวทางลาวพัฒนาใส่ในตัวเลขฮานอยนี่ได้บ่นอ เพื่อสิได้ลงอีกคลิปเนาะค่ะเนาะ ของมาดามเนาะค่ะ ของมาดามฝากมานะคะ เลขล่าง หลัก เลขล่างเลยเด้อค่ะ เป็นเลขล่างวิ่ง 5 แนวทางฮะ แนวทางลาวเด้อค่ะ ลาวพัฒนา แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเอาแนวทางของวันที่ 25 กันยา แนวทางสามนอยของบ่าวสารคามก่อนนะคะ แนวทางสามนอยวันนี้ จับคู่ให้เหมือนเดิม แปดคู่ เน้นสามคู่ แล้วก็จับคู่ให้ที่สามตัวสี่คู่ จับให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ แบบเก่า ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน หรือผู้ใดบ่มักในแปดคู่ที่เพิ่นจับให้กะบ่ต้องเอาเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องลงทุนนะคะ เพราะว่าฮานอยมีทุกมื้อ ฮานอยมีทุกวันอยู่แล้วนะคะ ฮานอยมีทุกมื้อ เล่นทุกมื้อ ลงทุนทุกมื้อเนาะค่ะ กะเบิ่งไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ ใครสะดวกจด จดได้เลย แนวทางสามนอย 25 กันยา 67 เน้นที่เด่น เด่นที่ 1 กับ 0 ผู้ใดมักรูด 1 รูดได้เลยเด้อค่ะ ใครที่ชอบ 1 รูดได้เลย ใครที่ชอบ 0 รูดได้เลย ผู้ใดชอบตัวใดรูดได้เลยเด้อค่ะเด้อ บ่มักตัวที่เพิ่นจับให้ก็ไปหาตัวมาจับใส่เอาเนาะค่ะ เพิ่นให้ 1 กับ 0 เป็นเลขวิ่ง จับคู่ ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ จับคู่ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่ 24 กันยา ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็จะเห็นเนาะค่ะ นี่นะคะ 24 กันยาของบ่าวสารคาม เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน จดใส่สมุดเนาะค่ะ เมื่อวานนี่พอดีเดินทางเนาะค่ะ ขึ้นรถไฟก็เลยได้จดใส่สมุดให้เนาะค่ะเนาะ เลยได้จดใส่สมุดให้ เข้าที่54ตัวเน้น เข้าที่54ตัวเน้นนะคะ3ตัวยังไม่มานะ3ตัวยังไม่มา ตอนนี้มา2ตัวเมื่อนี้3ตัวมีสิทธิ์ลุ้นเด้อค่ะเนาะ วันนี้3ตัวมีสิทธิ์ลุ้นนะคะจดเด้อผู้ใดสะดวกจดเลยเด้อค่ะ เด่นที่1กับ0จับคู่ให้10 13 14 20 30 31 32 40 43เลข8คู่เนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้ก็ไปหาตัวเลขมาจับใส่ได้เด้อค่ะใครที่ไม่ชอบใน8คู่นี้ ก็ไปหาตัววิ่งตัวเด่นมาจับใส่1หรือ0ก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าชอบวิ่งลูดลูดเลยเด้อค่ะเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเลขเด่นเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะเนาะ มาที่ตัวเน้นนะคะเน้นให้ที่13 10 30ผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยค่ะจัดตัวเน้นไปเด้อค่ะใครงบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นไปนะคะงบน้อยทุนน้อยเด้อจัดที่ตัวเน้นไปนะคะ เลขเพิ่นส่วนมากเข้าตัวกลับเด้อค่ะเลขส่วนมากจะเข้าตัวกลับ อย่างเน้น13อย่างเงี้ยค่ะขอให้ไปตัวกลับ สักหน่อยนึงประมาณเนี้ยค่ะเน้นคือ เลขอ่ะส่วนมากจะเข้าตัวกลับมากกว่าตัวเน้นนะคะตัวตรงอ่ะอย่าง10อาจจะเป็น01อย่างเงี้ยค่ะอย่าง13อาจจะเป็น31อย่าง30อาจจะเป็น03แบบนี้นะคะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ้งประจำอาจจะรู้นะคะว่าจะไปในทิศทางใด ถ้าผู้ใดเบิ้งประจำเนอะค่ะจะรู้ว่าฮานอยไปในทิศทางใดเนาะค่ะเนาะแต่เมื่อวานนี้เข้าปกตินะคะเมื่อวานนี้เข้าไปที่ปกติ VIP ไม่เข้านะคะ พิเศษไม่เข้าแต่วันนี้ พิเศษก็มีลุ้นนะคะคัดเน้นๆเลยพิเศษก็มีลุ้น VIP ก็มีลุ้น3ตัวนะคะ3ตัวจับคู่ให้ที่413 410 430 432 3ตัวนะคะเลข3ตัว เดี๋ยวขึ้นให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคาม ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าเวลาลงคลิปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นให้เนาะค่ะ บางทีถ้าบ่เห็นลงคลิปฮานอยนะคะก็ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์เนาะค่ะเนาะไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ของถุงเงินพารวย แล้วก็เข้าไปที่ชุมชน มันจะมีช่องของชุมชนเนาะค่ะจะให้เลื่อนดูแล้วเขาจะเขียนว่าช่องชุมชนก็กดไปที่ชุมชนได้เลย ก็จะเห็นว่าถุงเงินพารวยลงไว้ตรงนั้นนะคะ ว่าอยู่ที่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือฮานอยนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะเผื่อบางทีลงช่องชุมชน ถ้าใครไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แคปนะคะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แคป เดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะ เตรียมแคปหน้าจอได้เลยเด้อ เนี่ยค่ะ ของวันที่24นะคะ24เข้าที่54แคปหน้าจอได้เลยเด้อผู้ใดมักกระจัดผู้ใดคัดกับพานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ใครงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปคือ13 10 30หรือใครไม่ชอบเลขที่จับคู่ให้ เลือกก็ได้นะคะ เลือกก็ได้เด้อค่ะเด้อหรือ8คู่ที่บ่าวสารคามจัดตัวเน้นเราไม่ชอบเราก็จัดไปใน8คู่ที่อยู่ในนั้นเลือกเอานะคะ ชอบคู่ไหนก็จัดไปได้ ชอบลูดลูดได้เลยนะคะ ชอบวิ่งลูดวิ่งได้เลย สายวิ่งสายวิ่งสายอะไรก็จัดวิ่งได้นะคะ วิ่งลูดได้เลยนะคะ หรือ3ตัวก็จัดได้นะคะ เพราะว่า3ตัวก็มีลุ้นนะ เคยเข้า3ตัวมาแล้วนะคะ3ตัวมีลุ้น งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นได้เลยนะคะฮานอยมีทุกวันนะคะฮานอยมีทุกวัน ใครที่เข้ามา เจอคลิปแรกครั้งแรกก็ เลื่อนดูได้นะคะ เลื่อนดูได้หรือใครที่ยังไม่เข้าใจก็ ฮานอยวันนี้เป็นแนวทาง3นอยนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ ฮานอยวันนี้เป็นแนวทาง3นอยคือ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย VIP นะคะ ไปให้ถึง3นอยนะ บางทีจะไปออกนอยสุดท้ายก็มี เพราะฉะนั้นไปให้ถึง3นอยนะคะ งบน้อยทุนน้อยเล่นตัวเน้น งบน้อยทุนน้อยจัดตัวเน้นไปนะคะ ใครงบเยอะทุนเยอะก็จัดไปทั้ง8คู่ ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะพอได้ค่าปลาทูนะคะ พอได้ค่าปลาทู เมื่อวานนี้ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ได้ตัวเน้นไปเนาะถ้าใครถึงนะคะถ้าใครถึงพิเศษตัวนี้ออก54น่าจะออกปกตินะคะ ถ้าใครได้ค่าปลาทูก็ดีใจด้วยนะคะ พอได้ค่าปลาทูเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเห็นตัวเลขแนวทาง3นอยวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้เข้าทั้งหมด3นอยลุ้นกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ